ก็คือ ที่ที่พี่ปรับเปลี่ยนมาเลี้ยงแพะก็เนื่องจากทำไร่ทำนาทำนาไม่ประสบความสำเร็จ ทำแล้วลงทุนแล้วมันไม่เหลือไม่ไม่เหลือผลกำไรที่จะพอได้ใช้หนี้เพราะเรามีหนี้เยอะ
มาประสบราคาปลาถูกมาก ถูกจริงๆอ่ะ จากปลาดาบ สี่สิบห้า บาท ก็เหลือแค่ ยี่สิบห้า บาท ปลาดี หนึ่งร้อยห้า บาท ก็เหลือแค่ หกสิบห้า บาทก็หกสิบ ถ้าแปรรูป ถ้าเราตลาด ถ้าเราขายได้ อนาคตเราก็มี เราก็มีอนาคตที่ดี
มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อนุมัติงบประมาณกว่า สองหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบห้าจุดสามหก ล้านบาท ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อ ภายใต้ร่มพระบารมีเพื่อการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน โดยน้อมนำหลักการทฤษฎีและแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาส่งเสริมให้เกษตรกรมีส่วนร่วมคิด วิเคราะห์ พัฒนาการเกษตรของชุมชนและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยเปิดโอกาสให้กลุ่มสมาชิกในชุมชนย่อยของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสภก.และเครือข่าย เก้าพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ชุมชน นำเสนอกิจกรรมเกษตรที่จะดำเนินการในลักษณะลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตร ใน แปด กลุ่มกิจกรรม ชุมชนละไม่เกิน สองจุดห้า ล้านบาท ดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณให้แล้วเสร็จในเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากนั้นชุมชนสามารถดำเนินโครงการต่อเพื่อความยั่งยืนต่อไป
เกษตรกรในพื้นที่ที่เขามารับขอรับการสนับสนุนงบประมาณเนี่ยส่วนส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่ต่อยอดนะครับโดยที่ เขานำเอาทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่เขาไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติภูมิปัญญามาต่อยอดจึงทำให้ โครงการนี้ถ้าถ้าถ้าไปสู่ระดับของกลุ่มแล้วเนี่ย จะถือว่าเป็นประโยชน์ สำหรับกลุ่มอย่างมากเพราะว่า ด้วยด้วยตัวของโครงการแล้วเนี่ยกลุ่มส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่เขาสามารถดำเนินการได้เลยนะครับแล้วมันก็ทำให้เกิดการจัดจ้างแรงงานในพื้นที่ได้ด้วย
ความก้าวหน้าของโครงการในขณะนี้ได้รับการอนุมัติแล้ว สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด โครงการ วงเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพั แปดร้อยหกสิบสี่จุดหนึ่งสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง ของวงเงินที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการ โดยเป็นโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์มากที่สุด รองลงมาคือการผลิตพืชและพันธุ์พืช ปศุสัตว์ การผลิตอาหารและการแปรรูป ประมง ฟาร์มชุมชน การกำจัดศัตรูพืช และการปรับปรุงบำรุงดิน
คือเรามีอาชีพเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาแล้วชุมชนเราส่วนใหญ่เป็นผู้เลี้ยงปลาช่อนนะครับ เราก็ต้องการแก้ปัญหานะครับ ในชุมชนก็คือปัจจุบันสินค้าราคาปลาช่อนมันตกต่ำเราก็คิดการแปรรูปขึ้นมา แล้วก็จะเอาสิ่งที่เหลือจากการแปรรูปไปทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำชีวภาพ แล้วก็จะเอาปุ๋ยชีวภาพ มาใช้กับแปลงพืชที่อยู่บนคันบ่อของเราครับ
สิ่งที่คาดหวังก็หวังว่า อาชีพของเราจะ มีความมั่นคงและมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ในการผลิตครั้งต่อไปเราจะซื้อแค่วัตถุดิบ เช่นสับปะรดในชุมชนของเราและผักตบชวาในคูคลอง เพื่อมาทำการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ จากนั้นเราจะจดวิสาหกิจชุมชน และกำไรที่ได้เราจะนำมาปันผลให้กับสมาชิก ทุนที่เหลือเราจะนำมาเป็นต้นทุนในการผลิตในครั้งต่อไป
จากการติดตามความก้าวหน้าของโครงการดังกล่าวในหลายพื้นที่ พบว่ากลุ่มเกษตรกรส่วนใหญ่มีความเข้มแข็ง และต้องการต่อยอดในการสร้างอาชีพใหม่ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยการเรียนรู้และนำศาสตร์ของพระราชามาปรับใช้ให้เหมาะสม
ช่วยเขาเข้มแข็งด้วยตัวเขาเองนะรัฐบาลนี้ต้องการอย่างนี้ นโยบายพระบาทหัวก็คือพระราชนโยบายก็คือต้องพระราชทานท่านทรงพระราชทานว่าต้องให้เบ็ดตกปลาดีกว่าให้ปลาวันนี้เราให้ปลาตลอดอ่ะ แล้วมันก็หมดมันก็ไม่แข็งแรงก็ตก หมายว่า หาปลาไม่เป็นไง เพราะฉะนั้นเอามาใช้สิครับ
ให้ท่านคิดโครงการขึ้นมา อยากจะทำอะไรโครงการในพื้นที่ที่คิดว่าทำได้แล้วดี ทำขึ้นมาจากท่านเอง นี่แหละตามรอยพระราชาจริงๆ
เราจะนำเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากการขายขนมจีน มาตั้งเป็นกองทุนหมุนเวียน เพื่อบริหารจัดการกลุ่มทำขนมจีน ให้มันมั่นคงยั่งยืนอยู่กับชุมชนของเราตลอดไปค่ะ
เงินสองล้านห้าเนี่ยแบ่งเป็นค่าแรงไปครึ่งหนึ่งที่เหลือครึ่งหนึ่งเอามาเป็นค่าโรงเรือน แล้วก็ค่าซื้อแพะเข้ามาขุน อนาคตข้างหน้าเนี่ย เงินจากสองล้านห้าแสนซึ่งแบ่งออกเป็นค่าแรงครึ่งหนึ่งเนี่ย เราจะได้กลับคืนมาเต็มเม็ดเงินสองล้านห้าแสนในไม่ช้าแล้วจะมีสามล้านสี่ล้านห้าล้านต่อไปเรื่อยๆค่ะ
โครงการนี้เข้ามาทุกคนดีใจมากในความรู้สึกต่อโครงการนี้ โดยเฉพาะวิธีการเนี่ยครับให้เงินมาชาวบ้านบริหารกันเอง อันนี้ครับคือถูกต้องแล้วที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยรู้จักรู้จักรวมกลุ่มกันได้ และทำงานร่วมกันให้เป็นว่าผลที่จะได้ตรงนี้แน่นอนแล้วว่าเราเกิดกลุ่มที่ชัดเจนเกิดผลิตสินค้าเกษตรที่ชัดเจนขึ้นเกิดความรู้ในการผลิตเกิดการทำงานร่วมกัน นี่ครับที่ที่คิดว่ามันมันต้องเกิดขึ้นจากโครงการนี้แน่นอน
มันมันตรงใจอ่ะมันตรงใจนะเพราะว่า ไอ้ไอ้เกษตรกร ที่เขาบอกว่าอะไรนะมันจะมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนคือนโยบายอย่างเนี้ยที่ลงมาสู่เกษตรกรเนี่ยถ้าหากว่าเกษตรกรตอบรับแล้วก็ทำตามสนองนโยบายที่รัฐบาลได้วางเอาไว้เนี่ยผมคิดว่า มันมั่นคงมั่งคั่งจริงอย่างที่ที่เขาพูดแหละครับ